สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำลีก็จะพามาทำเมนูชาไทยครีมสดค่ะ บอกได้เลยว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ หน้าตาของน้องนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีชาไทยเข้มข้นตรงนี้นะคะ ชาไทยเข้มข้นหวานมัน แล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นครีมสดนะคะ บอกได้เลยว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก หอมชาไทยชาไม่ฝาดเลย แล้วข้างบนน่ะเป็นครีมสดที่แบบละมุนละมุนไม่หวานมากค่ะโคตรอร่อยเลยอะ พลาดไม่ได้แล้วต้องไปทำกันเลยค่ะ
เราก็จะมาเริ่มกันที่เตรียมเบสชานะคะ ก่อนที่เราจะไปชงชานะคะ เราก็จะลวกถุงกรองชาให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ชาตรามือฉลากสีแดงนะคะ เป็นผงชาปรุงสำเร็จนะคะ ปริมาณ หกสิบ กรัมนะคะ เทลงไปในถุงกรองชาค่ะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ เราจะใช้น้ำร้อน หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็จะแช่ชาไว้เป็นระยะเวลา สิบห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะ เราก็เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เทน้ำร้อนค่ะ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เวลาที่เทนะคะ ก็ให้น้ำร้อนเนี่ยโดนใบชาให้ทั่วๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ราดราดราดแบบนี้เลย จากนั้นก็จะพักชาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ จับเวลา สิบห้า นาที ในขั้นตอนที่เราพักชานะคะ เราก็จะทำการเทชาสลับเหยือกไปมานะคะ เพื่อที่จะช่วยในการสกัดชา แล้วก็ช่วยเรื่อง มิกชาไปในตัวด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็เทสลับไปมาแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเทสลับไปมาแบบนี้และถึงระยะเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเอาที่คีบนะคะ มาบีบบีบน้ำชาออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้เป็นเบสชาแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะเอาไปทำเมนูอื่นๆแล้วค่ะ แล้วก็เราจะเอานมข้นหวานนะคะ มาผสมในเบสชาของเราเลยค่ะ ชานี้จะเก็บได้นานเป็นระยะเวลา สาม วันนะคะ เพราะว่าเราผสมนมไปแล้ว นมข้นหวานค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอันนี้จะเป็นนมข้นหวานที่เราทำเองค่ะ เห็นไหมมันก็จะมีความหนืดๆ เพราะว่าเราเอาไปแช่ตู้เย็นมา ลืมเอาออกไว้ค่ะ ก็เลยเป็น หนืดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะสูตรทำนมข้นหวานไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกด้านบนคลิปแล้วก็คลิกไปดูได้เลยนะ จะได้แบบ เผื่ออยากจะทำนมข้นหวานเอง นี่นะคะ เมื่อเราเทนมข้นหวานได้ในปริมาณที่เราต้องการแล้ว เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ให้นมข้นหวานแล้วก็ชาเข้ากัน เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ยังมีที่ติดติดช้อนอยู่ นี่นะคะ เราก็จะได้เบสชาที่พร้อมจะไปทำเมนู ชาไทยวิปสดแล้วล่ะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมวิปสดค่ะ เราก็จะใช้ วัตถุดิบนะคะ ที่จะใช้ก็คือจะมีเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ เราก็จะเทวิปปิ้งครีมนะคะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้ สามสิบ กรัมนะคะ วิปครีมในคลิปนี้เราจะใช้ของแมกโนเลีย แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เทลงไปเลย เมื่อเราผสมส่วนผสมด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตีค่ะ เราจะตีให้พอขึ้นฟูนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องการให้มันตั้งยอดมากนะ เพราะว่าเราจะไปทำเครื่องดื่มนะ นี่นะคะ ครีมสดของเราก็จะประมาณนี้ให้มันเหลวๆประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำชาไทยครีมสดกันเลยค่ะ เราก็จะเทเบสชานะคะ ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็เทนมค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แต่ว่าเราจะเหลือพื้นที่ของแก้วไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ครีมสดด้านบนนั่นเอง แล้วก็ท็อปด้วยครีมสดค่ะ อืม หอมชามาก แล้วก็หอมครีมสดมากด้วย <laughs> จากนั้นนะคะเราก็จะ ตกแต่งด้วยใบไทม์หนึ่งช่อนะคะ ปักแบบนี้ก็จะดูน่ารักน่าดื่มนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะ ชาไทยครีมสดค่ะ น่าดื่มไหมคะ อืม
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำชาไทยขายนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ อืม อร่อย